สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้านวลจะทำขึ้นในเทศกาลวันวาเลนไทน์ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปป้านวลหามาเล่าในวันนี้จึงเป็นตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าองค์หนึ่งค่ะ เทพเจ้าองค์นั้นก็คือ เทพเจ้าแห่งความรัก ซึ่งมีชื่อว่าเทพเจ้าคิวปิดนั่นเองค่ะ คิวปิดได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งความปรารถนาความรัก โดยพระองค์เป็นพระโอรสของเทพีวีนัส เทพีแห่งความงามนะคะ และเทพคิวปิดก็มีธนูกับลูกศรกามเทพเป็นตัวแทนของบ่อเกิดอำนาจของพระองค์ ว่ากันว่ามนุษย์หรือกระทั่งพระเจ้าที่ถูกยิงด้วยลูกศรกามเทพของคิวปิด จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาซึ่งควบคุมไม่ได้ค่ะ ตามปกติแล้วภาพที่เราเห็นโดยทั่วไป เทพเจ้าคิวปิดจะเป็นภาพเด็กน้อยตัวเล็กๆที่มีผิวขาวแล้วก็มีปีกน้อยๆพร้อมกับธนูและศรกามเทพข้างกายนะคะ แต่ตำนานที่ป้านวลจะนำมาเล่านี้ จะเป็นตอนที่เทพคิวปิดโตแล้วนะคะ เป็นหนุ่มหล่อ และพระองค์ก็ได้ไปตกหลุมรักมนุษย์หญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามผู้หนึ่งค่ะ ซึ่งหญิงสาวผู้นี้มีนามว่าไซคีค่ะ คำว่าไซคีนะคะ มีความหมายถึงวิญญาณหรือลมหายใจแห่งชีวิตค่ะ ไซคีเป็นมนุษย์หญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามมากค่ะ เธองามมากจนกระทั่งมีคนเดินทางมาชมความงามของเธอกันมากมาย จนเทพีวีนัสเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ และด้วยความงดงามของไซคีนี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่ทำให้เทพีวีนัสไม่พอใจในความงามของนาง เนื่องจากผู้คนหันไปหลงไหลไปชมความงามของไซคีจนลืมบูชาเทพีวีนัสค่ะ เทพีวีนัสก็เลยวางแผนร้าย โดยให้ลูกชายก็คือเทพเจ้าคิวปิด ไปยิงศรกามเทพใส่นางไซคี เพื่อให้นางไซคีได้พบรักกับชายอัปลักษณ์ แต่เมื่อเทพเจ้าคิวปิดเดินทางไปถึง และได้พบนางไซคีกำลังหลับอยู่บนที่นอนค่ะ ในความมืดนั้น เทพเจ้าคิวปิดได้นำศรไปแตะนางไซคีทำให้นางตื่นลืมตาขึ้นมา และทันใดนั้นที่เทพเจ้าคิวปิดได้เห็นหน้านางก็รู้สึกว่านางช่างงดงามเหลือเกิน จนทำให้ตัวเทพเจ้าคิวปิดเองหลงไหลในความงามของเธอผู้นี้เช่นกัน จนเผลอเอาศรโดนตัวเอง ดังนั้นก็เลยทำให้ทั้งคู่หลงรักกันค่ะ เวลาผ่านไปในครอบครัวของไซคี พี่สาวของไซคีก็ค่อยๆทยอยแต่งงานออกไป จนเหลือแต่เพียงไซคีผู้เดียวค่ะ ที่ไม่มีใครกล้ามาขอแต่งงานสักที ครอบครัวของนางจึงไปปรึกษากับหมอดูและพบว่าเนื้อคู่ของไซคีไม่ใช่มนุษย์ ทางครอบครัวของไซคีก็เลยพานางไปปล่อยไว้บนเขา ที่เขาแห่งนั้น เซเฟอร์ ผู้ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสายลม ได้พัดพาเธอไปยังหุบเขาเบื้องล่าง ที่นั้นเธอได้พบกับสถานที่ที่สวยงาม พร้อมกับได้ยินเสียงปริศนาพูดกับเธอว่า ยินดีต้อนรับสู่วิมาน ทุกอย่างที่เจ้าเห็นจะเป็นสมบัติของเจ้า เจ้าต้องการสิ่งใดจะได้สมปรารถนา โดยที่ไซคีเองก็ไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงนั้น ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เจ้าของเสียงนั้นก็คือเทพเจ้าคิวปิดนั่นเองค่ะ ที่ไม่ต้องการให้เทพีวีนัสล่วงรู้ ตั้งแต่นั้นมา ไซคีก็มาอยู่ที่วิมานนั้นอย่างมีความสุข โดยมีเทพเจ้าคิวปิดมาหาเธอทุกคืน โดยที่ไม่ยอมให้นางเห็นหน้าค่ะ และเมื่อรุ่งเช้าเทพเจ้าคิวปิดก็จะหายไป เมื่อเวลาผ่านไป ไซคีได้ขอร้องให้เจ้าของเสียงลึกลับนั้น พาพี่สาวของเธอมาเยี่ยมเธอ ซึ่งเทพเจ้าคิวปิดก็ทำตามคำขอร้อง แล้วก็พาพี่สาวทั้งสองคนมาเยี่ยมไซคีนะคะ เมื่อพี่สาวมาถึง และได้เห็นว่าน้องสาวตัวเองอยู่สุขสบายในวิมานที่สวยหรูก็เกิดความอิจฉาขึ้นมาค่ะ ก็เลยออกอุบายยุแยงให้น้องสาว ลองนำไฟไปส่องดูหน้าว่า เจ้าของเสียงที่เป็นปริศนาผู้นั้นนะคะ เป็นปีศาจร้ายหรือไม่ เพราะว่าถ้าหากไม่ใช่ปีศาจร้าย ทำไมถึงไม่ยอมปรากฏหน้าตาให้เห็น และถ้าใช่ก็ให้นำมีดแทงปีศาจร้ายนั้นซะค่ะ หลังจากที่พี่สาวของไซคีกลับไป ตัวไซคีเองก็เริ่มลังเลถึงคำพูดของพี่สาว แล้วกลางดึกคืนนั้น เจ้าของเสียงลึกลับก็มาเช่นเดิมอีก ไซคีรอเวลาให้เขาหลับสนิทแล้ว นางจึงจุดตะเกียงน้ำมัน ถือมาส่องดูหน้าชายลึกลับด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งของเธอก็ถือมีดไว้ป้องกันตัว และเมื่อส่องดูปรากฏว่าเป็นเทพเจ้าคิวปิด ซึ่งเป็นหนุ่มรูปงามนะคะ ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ไซคีถึงกับตะลึง และก็เผลอทำน้ำมันร้อนในตะเกียง หยดถูกหัวไหล่ของเทพเจ้าคิวปิด เทพเจ้าคิวปิดตื่นขึ้นมา ได้รู้ว่าไซคีไม่ยอมทำตามที่ตกลงไว้ คือได้แอบดูหน้าของเขานะคะ ก็เลยได้กล่าวว่า ความรักมิอาจอยู่ร่วมกับความหวาดระแวง แล้วจากนั้นเทพเจ้าคิวปิดก็บินจากไปอย่างเศร้าสร้อยค่ะ ไซคีเองก็เสียใจกับการกระทำของเธอในครั้งนี้มาก นางร้องไห้หนักมากจนสลบไป และเมื่อนางตื่นฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองนั้นกลับมาอยู่บนภูเขาลูกเดิมค่ะ จึงได้ตัดสินใจออกตามหาเพื่อจะพบกับคิวปิดอีกครั้งหนึ่ง กระทั่งนางได้รับคำแนะนำให้ไปบูชาเทพีวีนัส เพราะว่าเป็นมารดาของคิวปิดค่ะ แน่นอนว่าเทพีวีนัสซึ่งไม่พอใจไซคีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แถมไซคียังอยากจะมาเจอลูกชายของนางอีก เทพีวีนัสจึงสั่งให้ไซคีไปทำภารกิจสามอย่างให้สำเร็จ เธอถึงจะมอบสิ่งที่ขอให้ ซึ่งภารกิจที่เทพีวีนัสสั่งให้ไซคีไปทำให้สำเร็จนั้น เป็นภารกิจที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จค่ะ ภารกิจสามอย่างนั้นก็คือ ภารกิจพิสูจน์รักแท้ ภารกิจแรกก็คือไซคีจะต้องแยกเมล็ดพืชที่ปนกันอยู่หลายชนิดในกองใหญ่ออกจากกันให้หมด ภายในคืนเดียว ไซคีเองก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถนะคะ แต่เมื่อเวลาใกล้จะหมดลงไซคีก็เริ่มรู้สึกว่าเธอหมดหวังแล้ว แต่ในขณะนั้นเองฝูงมดก็รู้สึกสงสารเธอจึงมาช่วยไซคีแยกกองเมล็ดพืชออกจากกันได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นด่านทดสอบแรกจึงผ่านไปค่ะ มาถึงภารกิจที่สอง คือการนำขนแกะทองคำมามอบให้เทพีวีนัส ซึ่งแกะทองคำตัวนี้นั้นเป็นที่ร่ำลือกันว่ามันมักจะขวิดนักเดินทางจนไส้แตกตายค่ะ แต่เทพเจ้าแห่งแม่น้ำก็มาช่วยแนะนำวิธีเก็บขนแกะได้อย่างปลอดภัย โดยการเก็บขนแกะทองคำที่ติดอยู่ตามไม้หนามต่างๆ ที่แกะทองคำเดินผ่าน ภารกิจนี้ไซคีก็ทำได้สำเร็จอีกค่ะ จนมาถึงภารกิจสุดท้ายนะคะ ไซคีจะต้องเดินทางไปยังยมโลกเพื่อเกลี้ยกล่อมเทพีโพรเซอร์พินา ซึ่งเป็นเทพีแห่งความตาย เพื่อให้แบ่งความงามของนางหนึ่งหยด และใส่กล่องมาให้วีนัสค่ะ เป็นอีกครั้งที่เสียงที่มองไม่เห็นได้มาช่วยไซคี เสียงนั้นบอกกับไซคีว่าให้นำเค้กข้าวบาเล่ติดตัวไป เพื่อให้เซอร์เบรัสสุนัขเฝ้าประตูยมโลก และให้พกเหรียญติดตัวไป เพื่อมอบให้แก่คนแจวเรือซึ่งชื่อชารอน พาข้ามแม่น้ำสติก แม่น้ำสติกเป็นแม่น้ำในเทพกรนำกรีกนะคะ ซึ่งเป็นแนวแบ่งเขตระหว่างพิภพกับโลกบาดาล ในที่สุดนะคะ ไซคีก็สามารถทำภารกิจสุดท้ายได้สำเร็จ และกลับมายังดินแดนของคนเป็น และเมื่อเธอเดินทางมาถึงหน้าพระราชวังของเทพีวีนัส ไซคีก็เปิดกล่องที่ใส่ความงามของโพรเซอร์พินา ซึ่งเธอหวังว่าเธอจะเก็บเอาไว้เองบางส่วนค่ะ เพื่อที่เมื่อเทพเจ้าคิวปิดจะได้เห็นความงามของเธอเพิ่มมากขึ้น แต่ในกล่องที่เธอเปิดขึ้นมา กลับไม่ใช่ความงาม แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้หลับไหล ดังนั้นไซคีจึงหมดสติและหลับลงตรงหน้าพระราชวังนั้นนั่นเองค่ะ เทพเจ้าคิวปิดซึ่งได้ไปรักษาแผลของตนจนหายดีแล้ว ได้บินกลับมาหาเจ้าสาวของเขาที่กำลังหลับอยู่ในห้วงนิทรา เขาได้กล่าวกับเธอว่าเขาทำผิดและเป็นคนโง่เขลาเอง ความกล้าหาญของไซคีในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก ได้พิสูจน์ให้เทพคิวปิดได้รู้ว่า นางไม่ได้เพียงแค่มีความรักที่เท่าเทียมกับเขาเท่านั้น แต่อาจจะมากกว่าเสียด้วย เทพคิวปิดจึงนำแอมโบรโตส คือน้ำอมฤตของเทพเจ้า ซึ่งทำให้ไซคีฟื้นขึ้นมาและเป็นอมตะ รวมถึงไซคีก็ได้กลายเป็นเทพองค์หนึ่งด้วยค่ะ ทั้งคู่ได้ครองรักกัน และหลังจากนั้นไม่นาน ไซคีก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวที่ทั้งคู่ตั้งชื่อให้ว่า เพลเชอร์ หรือความสุขนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ ตำนานรักเทพเจ้าคิวปิด คลิปนี้ป้านวลก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และการกดติดตามนะคะ สำหรับท่านที่ชอบป้านวลหามาเล่า หรือว่านิยายที่ป้านวลเขียนก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปถัดไปของทางช่องเราได้ค่ะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ